แผนประกันโควิด -19 แบบเจอจ่ายจบนะคะ คือแผนที่ให้ความคุ้มครองเมื่อคุณติดเชื้อโควิด -19 แล้วก็มีหลักฐานเป็นผลวินิจฉัยจากทางการแพทย์นะคะ ประกันค่ะจะจ่ายเงินก้อนเต็มทุนวงเงินคุ้มครองเลยนะคะ ตัวอย่างเช่นค่ะ กรมธรรม์ระบุไว้ว่าเมื่อพบว่าติดเชื้อจ่ายเลยนะคะ 50,000 บาทก็จะได้รับเงินเต็มจำนวนนั้นค่ะ ซึ่งเงินจำนวนนี้นะคะ คุณสามารถนำไปเป็นค่ารักษาพยาบาล หรือว่าค่าใช้จ่ายในส่วนไหนก็ได้นะคะ ตามแต่ที่ผู้เอาประกันภัยจะจัดการเลยค่ะ แล้วถ้าถามว่าจะเคลมประกันในช่วงไหนดี ในช่วงที่เราพบว่าติดเชื้อทันทีเลยไหมหรือว่าหลังจากที่รักษาเสร็จสิ้นแล้วนะคะคำตอบก็คือเลือกเคลมได้ตามที่คุณต้องการเลยค่ะ เพียงแค่มีหลักฐานเป็นผลวินิจฉัยทางการแพทย์ ไม่ต้องรอให้รักษาจนจบก็ได้นะคะซึ่งบริษัทประกันภัยนะคะที่มีวางจำหน่ายแผนประกันโควิด -19 แบบเจอจ่ายจบนี้นะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจซื้อประกันออนไลน์โควิด -19 นะคะ ที่ซื้อง่ายได้ 7 วัน 24 ชั่วโมง สามารถซื้อได้ที่ www.724.co.th ค่ะ